ก็พักสักก่อน่อนคลายอย่าตึงหนักอะไรที่มันดูหนักหยุดพักสักวันในหนั้าก็พักก็อพอนลองคิด ต้พักสักก่อนพอนคลาย